น้ำดื่มคิตตี้จากไหนครับพี่ตุ๊ก
จากคุณโป้ยนิพาพรนงนุชนะคะ ให้มาเป็นพันขวดเลยค่ะ
โอ
อนุโมทนาสาธุกับโป้ยนิพาพรนงนุชด้วยค่ะ
้ สาธุดีครับนี่ครับไม่ได้พูดเล่นครับ พันกว่าขวดจริงๆครับน้ำดื่มคิตตี้นะครับ โอ้โห ขอบคุณมากสาธุเลยนะครับ งานปิดหลวงพ่อโสธรนะครับ สามกษัตริย์ครับเงินทองนาค ตาย
ครับผม
คนที่ใครเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นคู่แฝดครับคู่แฝดต่างมารดา
ฮะ คุณไปไหนมาดา
ครับ
เมียค่ะ
ฮะ
เป็นภรรยาค่ะ
นี่เป็นญาติกันเป็นพี่น้องทางสายลม
สายเลือด
พัดมาเจอกันที่บุพเพสันนิวาสผมหลงในความหล่อผม
อ๋อ ไปเจอเขาได้ยังไง
อ่าสุโขทัยค่ะ
ฮะเขาฉุดมาเหรอ ฮะตีหัวแล้วลากมาหรือไง
ผมลืมบอกไปเมียผมเป็นใบ้
อ๋อ ไปเจอเขาได้ไงเจอเขาได้ไง
ทำงานที่เดียวกันค่ะ
อ๋อแล้วพลาดหรือไง
พลาดค่ะพลาด
พลาดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เห็นไหมพลาดมันอยู่นี้ไปไหนเล่า
อ้าว
อยู่ใกล้ๆดิ
ไม่พลาดที่เรารักกันด้วยบุพเพสันนิวาส
ใกล้ๆเมียหน่อยอยู่ใกล้อยู่ใกล้ๆอยู่ไม่ร้อนหรอก ร้อนไหม
ไม่ร้อน
เออฮะเขาร้อนเขาร้อนเขาบอกเขาร้อน
นี่
อีกคนร้อนอีกคนไม่ร้อน
พี่แก้ว เขาไม่เคยมานะแต่ว่าผมส่งเวลาติดทองติดอะไรเขาดูนะเขาไปเล่ากับเพื่อนที่ทำงานเพื่อนคิดว่าเขาน่ะมากับผมตลอด
อะไร
ใช่
นี่มาครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะ
ในชีวิตพาสวดมนต์ยังพาขอมาเรียบร้อยเรียบร้อยนะเออได้รู้ว่าเวลาไต่อยู่เนี่ยเป็นยังไง
มาขอเข้ามา
ดูค่ะ
ความร้อนนึกออกไหมเวลาทำเนี่ยหนึ่งมันจะร้อนบางที่ร้อนกว่านี้อีก แต่ว่าเหนื่อยแล้วเมื่อยแต่ต้องพอทำไปมันจะลืมนะไอ้ตายมาวันแรกเหงื่อแตกพลั่กเลย
โอ้เหมือนน้ำอาบน้ำเลยพี่
โดนของมาที่ของหลุดหมด
หายหมดเลย คือต้องใช้ว่าใครมาพิสูจน์เป็น
เดี๋ยวก่อนใครจีบใคร ใครจีบใครหรือว่าเราให้ท่า <laughs> หัวเราะเดี๋ยวหัวเราะดีๆชอบหัวเราะ
อ่ะละ
หัวเราะดังหัวเราะดังหัวเราะไป
เพื่อนจะรู้ก็วันนี้ละอ่ะ
ใครจีบใครใครจีบใคร
ใครจีบใคร
เออ
กระต่ายใครจีบใคร
ใครจีบใคร
ผมโดนเขาจีบเพราะว่าผมหล่อ
เห็นไหมเห็นไหม อย่างนั้นเลยเหรอนี่ก็เผาเลยนะยอมเหรออย่าไปยอม แล้วไม่ที่ทำงานต้องมีคนจีบเขาเยอะด้วย ถูกไหม แล้วมึงทำไงได้ชนะใจเขาเนี่ย ซื้ออาหารแมวเขากิน
ไม่ต้องเล่ห์ก็ต้องด้วยมนต์ไม่ได้มนต์ก็ต้อง
ไม่ได้กล
ไม่ได้กลก็ต้องคาถาไม่ได้หมาก็ต้องได้แมว
เมื่อก่อนเขา เมื่อก่อนเขาไม่ใช่คนธรรมะนะคะเขาเป็นคนขี้เหล้าเมายานะ
จริงป่ะ
นี่เอาดีๆหน่อย
เนี่ย
ออกโทรทัศน์นั่นแหละ
ขี้เมาเมายาเลยเหรอ
จบแล้ว
แล้วเรากินไหม
ไม่ค่ะ
เราเกลียดคนกินเหล้าใช่ไหม
เออหนู
ใช่ค่ะไม่
รังเกียจแบบแยงแบบไอ้ขี้
ชอบกินไวน์ค่ะ
นะ แบบ
เกลียดอะไรได้อย่างนั้น
แต่ตัวนี้เป็นไงตัวนี้เป็นไง
อ๋อดีขึ้น
กินหนักกว่าเดิม
ไม่ไม่ค่ะเลิกแล้วค่ะเขาเลิกแล้วค่ะ
เนี่ยจริงๆถามนี่ว่าผมไปเจอหลวงปู่ผมเข้าไปด้วย
ตั้งแต่เขา
อ๋อเลย
ใช่เขาโดนหลวงปู่หงทักตั้งแต่ตอนนั้นมาเขาเลิกทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วทำไมไม่เลิกกับเราอ่ะ
เขาเจ้าชู้เมื่อก่อนเขาเจ้าชู้ด้วย
อ่ะเอาดีๆ
เขาเจ้าชู้ด้วย
ดีๆดีๆนี่หาออกสื่อพูดแบบอาจารย์ตะวันนี่พูดดีๆออกสื่อ
เออถูกใจก็ถูกใจ
ไม่ก็หลวงปู่ให้เลิกทุกอย่างทำไมไม่เลิกกับเราอ่ะ
อ๋อเขารักค่ะ
ฮะ
เขารักเขาก็เลยไม่เลิก
เราเขาก็รักเขายังเลิกได้
มี
อยู่หลวงปู่บอกว่า
มีลูก
เฮ้ย
ให้อยู่เป็นเพื่อนกันนะลูก
ไม่มี
มีไงหยองไง
แล้วมึงทำอะไรครับอ่ะ
อ๋อมี
ไม่ทำแล้ว
จริงป่ะ
พอทำท่าจะทำไม่ทำเขาต่อยเขา
เสียของ
ไม่ทำแล้วเดี๋ยวนี้ธรรมะธรรมโมนั่ง
เสียของหมดอย่างนี้
หนอพองหนอขาวหนอเนี่ย หมายถึงจิตใจเราขาวใสสะอาดหนอ
ชอบ หัวเราะมากเลยหัวเราะมันมากเลย
ถูกใจ
อันนี้เป็นน้องแตงโมที่แบบชอบสวดมนต์ ชอบสวดมนต์แล้วก็ วันนี้จริงๆจะไม่ให้มาเพราะว่าขึ้นสูงร้องไห้
แต่เขาอยากมา
อยากมา
ตาคออยากมา
ใช่ค่ะ
เฮ้ยบุญเขาเราขัดไม่ได้
ก็เลยต้องพามาแล้วเขาขึ้นนะความดันเขาขึ้นเลยนะตอนเดินขึ้นมาหอบพก
บันไดสูง
แต่ว่าพอเขามาติดเขาไอมาเนี่ยมาทาเตะทาอะไรพวกเขาปลื้มใจแล้ว
เคย เคยไปรักษาที่โรงพยาบาลนะคะ
น้องโบบอกซิตอนขึ้นน้องโบบอกว่าอะไร
สู้เว้ยเขาบอก
ขึ้นเมื่อกี้
เห็นบันไดปุ๊บ
หนูบอกว่าอะไร
เห็นบันไดแล้วไง
น้องโบบอกว่าไง
พูดว่าไง
หนูพูดว่าอะไร
หมอเขาบอกว่า
ไม่ใช่
ไม่
ไม่ใช่
ขึ้นบันไดตรงเนี้ย
ขึ้นบันไดอ่ะ
ขึ้นบันไดตอนขึ้นบันได
เคลื่อนใจอะค่ะ
พูดว่าไง
บอกว่าสู้เว้ย
ตื่นเต้นค่ะ
พูดว่าไง
น้องโมบอกว่าอะไรสู้อะไร
ต้องสู้ค่ะ
เห็นไหม
ต้องสู้
ต้องสู้อะไร
และ ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ ต้องมีสมองตลอดเวลาสติตลอดเวลานะอยู่
นี่ตายมันจะเปลี่ยนเรื่องดิเอาเรื่องมึงก่อน
ไปเรื่อยละ
ไปคนละเรื่องอะ
เขาจะชอบใจเพราะเวลาผมแบบขัดคอกับเมียนะเขาจะอยู่ด้วยแล้วก็จะบอกว่า
แต่เขาหัวเราะมันมากเลยนะชอบ
เนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้เขาจะบอกว่าอย่าทะเลาะกันสิอยู่กันแค่สองคน
เอาคนที่ตายบอกรักคิดจะอยู่
คะ
แต่วันที่ตายมาบอกเฮ้ยผมรักคุณนะมีไหมไม่มีไม่มีเลยเหรอเฮ้ย
ไม่ค่ะ
นี่เราไม่เคยพูดบอกรักกันเลยพี่
เอาแล้วไปจับแต่งงานได้ไงอ่ะ
เราก็ไม่เคยบอกรักกันไม่อะไรกันนะอยู่ๆค่อยๆซึมเหมือนน้ำซึมบ่อทราย
เอา
เหมือนกับคนอื่นใช่ไหม
ตอนนี้
ครับ
กูชอบหัวเราะมากเลย
ชอบใจเขาชอบใจ
หัวเราะจริงใจมากเลย
ชอบใจ
เหมือนโจรกลับใจพี่ เหมือนโจรกลับใจแต่จริงผมจุดเปลี่ยนคือหลวงปู่หง ผมไม่ถามอะไรท่านสักประโยคเดียวแต่ท่านแบบอ่านจิตผมเลยผมคิดในใจท่านตอบหมดตอบ
แต่ท่านไม่ได้บอกให้เลิกคนนี้
ไม่บอกท่านบอกว่า
ให้เลิกคนอื่น
ให้เลิกกับคนอื่นให้หมดแล้วก็บอกว่าคนนี้ให้อยู่เป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
ท่านพูดแค่นี้หลังจากนั้นมาตั้งแต่ปี55แล้วก็เป็นเพื่อนกัน
ก็เป็นเพื่อนกันตลอดค่ะใช่ค่ะ
เรื่อยตลอด
ทุกวันนี้ก็เป็นเพื่อนกัน
เรา ก็เลยไปหาแฟนใหม่ซะ
ใช่
ใช่ค่ะ
หาแฟนใหม่เลยหาแฟนใหม่เลย
เขาไปแล้วแต่ไม่เจอ
<laughs> หัวเราะแล้ว <laughs> ชอบหัวเราะมากเลย
บอกที่เวลามีสติต้องอะไรนะอะไร
หน้าอะไร
นะเมติพุทโธทยะค่ะ
นี่คือคาถาของ
คาถาของหลวงปู่หงครับแล้วก็
อ๋อ
นะโมพุทธายะก็พระพุทธเจ้าห้าพระองค์เขาจำได้
เขาจำได้
เพราะเวลาเขาดื้อผมจะต้องสะกิดเขาว่านะอะไร
นะจ๊ะนะจ๊ะดิ
เขา นะจ๊ะดิ
นะจ๊ะ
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 รับมุก
99% ครับแล้วเดี๋ยวพอ99เลยโค้งแล้วไปมาเลเซียพี่
เป็นคนสุโขทัยเหรอ
เอาไม่ค่ะ
คนอะไร
สุรินทร์ค่ะ
คนสุรินทร์ คุยภาษาเดียวกันไหมหรือว่าคนละภาษา
คนละภาษาเขาพูดเป็นอีสานครับ
อ๋อ
ของเราเป็นสุโขทัย
หนูคน
ผมไปจีบเขาก็แม่สวยจริงเนาะถืออะไรน่ะ เขาก็ทำเงี้ยอย่างวะ อย่างวะอย่างวะ ว่าอย่างก็หูเรื่อง
เฮ้ยอยากฟังภาษาสุโขทัยกับสุรินทร์คุยกันเนี่ย
อ่ะคุยกัน
เขาคุยผมเปล่า
ไม่รู้จะพูดยัง
เป็นไงบ้างฮะมาทาสีพระวันเนี้ย
พูดภาษาอีสาน
เป็นไงบ้างวันเนี้ยดีใจไหม
หรือว่า
ก็ปลื้มใจรู้สึกปลื้มใจเด็ด
หนูว่านะ
มาเข้าวัดจิตใจสงบ
เอามา ทาสีเนี่ย
โย
จะมาอีกไหมจะมาไหม
จะมาอีกไหมแบบนี้
ถ้ามีโอกาสก็จะมาจ้า
นี่เป็นครั้งแรกที่คุยภาษาสองภาษากันไหมเนี่ย
โอ้ยมีความรัก
เคยคุยภาษาอย่างนี้กันไหม
ไม่ส่วนมากผมจะพูดสุโขทัย
ปกติหนูจะคุยอีสานกับเขาเขาก็จะพูด
เอาเหรอ
แล้วเขาก็พูดอีสาน
อีสานกับหนู
เอาไม่เอาเนี่ย
แต่ผมเป็นอีสาน พอกระเทินนะ
เข้าใจเลยว่าทีหลังมึงคุยสุโขทัยแล้วมันน่ารักดีเวลาคุย
ผมพูดโขทัยเขาพูดอีนี่นะ ถ้าเวลาทะเลาะกันนะใช่
แล้วทุทะเลาะนี่ทำไง
เฮ้ย อะไรจริงจังแน่จะไปปฏิบัติธรรมจะเป็นคนดีอย่ามาห่วง มาห่วงนี่ไม่ได้นะ
อ่ะ ขอให้พูดจริงทำจริงเถอะเล่าเลิกหรือยังวันนี้
เสียงดัง
อ๋อหนูให้ไปเลย
ไม่พูดเลยพูดเลยพูดจริงไหมเลิกเล่าหรือยังอ่ะ
อ๋อ
อีสานนี่
ว่าวจริงอยู่บ่
เล่าเลิกยัง
เลิกเราหรือยัง
โอ้ยเศร้าแล้วบ่ได้ติดดอกสื่อสด
โอ้ย
ติดสาวไง ติดสาว
ติดสาว
นี่พูดดี
จริงอ่ะผู้หญิงผู้สาวเลิกหมดยัง
เลิกหมดแล้วบอกผู้หญิงกันไหม
โอ้เลิกแล้วบ่มีตังไปเป้เขา บ่มีมรดกบ่มีหยังบ่มีหยังสักอย่างเมียเก็บเบิด
หนูขอถามหน่อย
อ่า
มีแต่งงานกันไหม
แต่งครับ
แล้วมีหยัง
มีลูก
กี่ปีแล้ว
อ๋อมีลูก8 ปีแล้วครับ เป็นลูกด้วยบ่ได้ตั้งใจครับ
ชื่ออะไร
ชื่อหมูหยองครับมันเห่าได้ครับมันเห่าได้ครับโอ้โห
เออมันแมว
หมา
เออ
หมาของเขาค่ะเลี้ยงมาตอนสมัย เด็กๆเลย
เหรอ
ใช่
ใครเลี้ยง
พี่เนยเขาเป็นคนขอให้มิ้ง
มีช่วง
เขาเอามาฝากค่ะเขามาฝากคอนโดเขาเลี้ยงไม่ได้
เลี้ยงไงเลี้ยงยากไหม
เลี้ยงหมูหยองค่ะ
หมูหยองนี่คือ
ทำอะไรบ้าง
พันอะไรวะ
ค่ะ
พันชิสุผสมพุดเดิ้ลครับ
เอาไม่ทำเองอ่ะ
โอ้ทำแล้วน้ำยาหมด ไปใช้สเปซสปาไงพี่โอ้ต่อหน้าพระ แต่สมัยก่อนนะพี่คนเขาชอบลือกันพี่ตายมีเมียเก็บพี่ตายมีเมียเก็บคนไม่รู้ก็คิดว่าผมแบบมีเมียเก็บซุกซ่อน
เก็บตังค์
เก็บตังค์ทุกวันนี้เหลือแต่ตัวจะมาก็ต้องมากินข้าววัดข้าวอะไร
แล้วเก็บหมดไหม
อ๋อไม่ค่ะ
จริงอ่ะ
เขาไม่มีให้เก็บ
กูชอบวันนี้หัวเราะจังเลย
โอ้ยไอ้เรื่อง
จริงใจมาก
เนี่ยใครไม่เกินเขา เดี๋ยวกล้องคัดกันนะออกโทรทัศน์พูดดีๆโอ้ไอ้เรื่องขำเยอะๆนี่ใครไม่เกินนะเรา เย็นนี้ไม่เลี้ยงขนมนะ
ทำไมอ่ะ
ก็หัวเราะเยาะเย้ย
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ไง
เดี๋ยวเย็นนี้ไม่เลี้ยงขนมแล้วนะ
ทำไมอ่ะ ไม่เขาทำไมอ่ะ
เย็นนี้ไม่เลี้ยงขนมแล้วนะ
ทำไมอ่ะถามดิทำไมอ่ะ
เย็นนี้ไม่เลี้ยงขนมแล้วนะ
ทำไมอ่ะถามดิอีกที
เย็นนี้ไม่เลี้ยงขนมแล้วนะ
ทำไม
ทำไมอะคะ
ไม่มีตังค์
ไปฝากตังค์เรียนเด้อ
ทีอย่างนี้เราไม่ต้องสอนเลย
ดูหัวเราะชอบมากเลย
เหนื่อยแล้ว แต่เช้าไม่เหนื่อยแล้วใช่ไหม
พี่แก้วเก่งนะพี่แก้วอะไรก็พูดได้
จริงป่ะ
ไม่ปกติหนูก็พูด
เขาพูดอยู่แล้วเขาไม่ได้เป็นใบ้นี่หว่า
ไม่ประโยคแรกเขาด่าเลย แล้วเขาเป็นคนดีเขาน่ารักทะเลาะกันเขาไม่เคยด่าผมอะ ด่าคุณพ่อคุณแม่ ไม่เคยด่าผมอะ
สนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกแล้ว ชอบมาติดของ
เดี๋ยวก่อนตกที่คุยเนี่ยเรื่องเล่นๆใช่ไหม
เรื่องจริง เอา รู้ทุกอย่างเรื่องของคนอื่นนะ อย่าให้พูดเรื่องตัวเองนะ
หนูมีแฟนแล้วค่ะ
เป็นแฟนแล้วเหรอ
ค่ะ
กี่คน
คนเดียวค่ะ
เหรอไม่เหมือนไอ้ต่ายเลยต่ายมันเร็วมากเนี่ย
แฟนหนูชื่อพี่ทบค่ะแฟนเก่าค่ะ
อ๋อ
พี่ทบ
จากละครเรื่องอะไรเอ่ย
อันนี้ เรื่องจริงค่ะ
เรื่องจริง
จริงจังค่ะแล้ว
คบมาได้หนึ่งเดือนค่ะมีลูกติดค่ะ
อ๋อ
ติดเราหรือติดเขา
ไม่ใช่ค่ะเป็นลูกติดสามีเก่าค่ะ
ตายแล้วนี่เลิกนี่99แล้ว
อันนี้แม่สามีเขารวยค่ะ
นี่เราใช่ไหมตัวเรา
เดี๋ยวก่อนจะไม่รู้ชื่ออะไรเนี่ย เรียกถูกนะ
ชื่อมิ้น
ฮะ
มิ้น
มิ้นเหรอแล้วคนก่อนนี่ชื่ออะไร
คนก่อน
นึกก่อนที่ดีดี
นึกไม่ได้แล้วเออเลอสมองเออเลอ
คิดแบบนี้
ทำนี้ก่อนทำนี้ก่อนนี่ทำนี้ก่อนแตงโม
ทำนี้
แตงโมทำนี้ทำนี้กระต่ายดิทำนี้นี่นี่ เดี๋ยวก่อนคิด
ไม่จับหัว
จับพี่ต่ายจับพี่ต่ายนะ
ทำนี้ทำนี้ทำนี้นี่
เอามือนี้เอามือนี้ทำเอามือนี้ทำ
นี่อันนี้
เอามือดิเอามือ
เอามือเอามือ
เอามือ
เอามือนี้เอามือนี้ทำ
เดี๋ยวก่อนแฟนก่อนชื่ออะไรคิดก่อนเดี๋ยวรอแป๊บนึง แฟนก่อนชื่ออะไร แล้วช็อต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 เลย
นี่ พอจริงเชียวอะไรวะคนนี้
เอาไป
ลงถือต่อลงถือต่อ
ไปรับค่าตัวด้วยนะ ข้าวหนึ่งกล่อง
ถ้าเกิดเขาดังเป็นไวรัลนี่
ไม่เป็นไร
ต้องมาถ่ายคลิปเขาตลอด
พี่แก้วก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบมาดูแล
Sharanam Gacchami Dhammam Sharanam Gacchami Sangham Sharanam Gacchami.